สำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวของฟุตบอล อันดับแรกก็คือพามาชมสนามที่จะใช้ทำการแข่งขันในตอนเย็นนี้ก็คือสนามกีฬาแห่งชาติของประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับ ซึ่งสนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เป็นสนามที่มีความสำคัญและก็มีความทันสมัยที่สุดมากแห่งหนึ่ง ในภูมิภาคอาเซียน หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจุดเด่นของสนามแห่งนี้ต้องบอกว่าหลังคาสามารถเปิดปิดได้อัตโนมัติ และก็ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบ นาทีในการเปิดปิด เพื่อให้เหมาะสมกับกิจกรรมและสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงนี้เองก็เป็นห้องแต่งตัวนักกีฬาของทีมชาติไทยของเราที่จะใช้กันในตอนเย็นนี้นะฮะ และตรงนี้เองก็เป็นทางเดินออกไปสู่สนามสำหรับทัพนักกีฬาทีมชาติไทยของเรานะครับ เป็นอุโมงค์ของนักกีฬาแล้วก็ที่มองเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือสนามที่จะใช้ในการแข่งขันในเย็นวันนี้นะครับสำหรับทีมชาติไทยของเราเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งสนามแห่งนี้มีความจุของที่นั่งประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ที่นั่ง และสนามนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อรองรับกีฬาหลายชนิด เช่น ฟุตบอล รักบี้ และก็กรีฑา และก็พื้นสนามแห่งนี้ใช้หญ้าแบบไฮบริด ที่เหมาะสำหรับการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ และก็สิ่งที่สำคัญนะครับ สนามแห่งนี้มีการติดตั้งระบบปรับอากาศที่ให้ความเย็นแม้จะอยู่ในสนามกลางแจ้ง และก็สนามแห่งนี้ก็เป็นสนามเหย้าของทีมชาติสิงคโปร์ในศึกสำคัญเช่น เอ เอฟ เอฟ Championship และก็ FIFA World Cup Qualify แล้วก็มีกิจกรรมบันเทิงสนามถูกใช้จัดคอนเสิร์ตระดับโลกเช่น Taylor Swift ซึ่งสนามแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสนามสำหรับการแข่งขันกีฬา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำสมัยในภูมิภาค และยังเป็นสถานที่ที่แฟนกีฬาจากทั่วโลกชื่นชม และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นห้องแถลงข่าวของทีมชาติทั้งสองทีมนะครับ ที่อิชิเคยมาแถลงก็น่าจะเป็นห้องนี้นะครับ กับพาทริก กูสตาฟสัน ซึ่งหลังจากนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศโดยรวมของสนามนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งเรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยและก็นำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องของทีมชาติไทยที่ลงฝึกซ้อมต่ออย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทีมชาติมาเลเซียซึ่งเปลี่ยนโค้ชนะฮะและก็เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยและก็นำเสนอเป็นเรื่องของการแถลงข่าวก่อนการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดที่ สาม ระหว่างทีมชาติไทยและก็ทีมชาติสิงคโปร์จัดขึ้นที่ห้องแถลงข่าวภายในสนามกีฬาแห่งชาติของประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวแทนจากประเทศไทยก็มีโค้ชมาทาสระอิชิและผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยแล้วก็พาทริก กุสตาฟสันกองหน้าตัวเก่งของทีมชาติไทยนะฮะซึ่งมาทาสระอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอน เน้นย้ำว่าเป้าหมายของทีมชาติไทยคือการคว้าชัยชนะในทุกเกม ยอมรับว่าผลงานในเกมก่อนหน้านี้อาจไม่ดีและก็ไม่เป็นที่พอใจสำหรับแฟนบอล แต่ยืนยันว่าทีมมีการปรับปรุงและพัฒนาด้านแท็กติกและก็การเล่น ชี้ว่าทีมชาติสิงคโปร์เป็นทีมชาติที่มีวินัยและเล่นเกมรับได้แข็งแกร่ง ดังนั้นทีมชาติไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทาย ซึ่งทั้งหมดก็คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชชาวไทยมาทาสระอิชินั่นเองนะครับ มาต่อกันที่พาทริกกุสตัฟสันกองหน้าของทีมชาติไทยกล่าวว่าเขาและเพื่อนร่วมทีมมีความมุ่งมั่นเต็มที่ในการเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ มั่นใจว่าศักยภาพของทีม และเชื่อว่าทีมชาติไทยมีโอกาสเก็บสามแต้มในเกมนี้ และก็เผยว่าบรรยากาศในทีมตอนนี้เป็นไปด้วยความกระตือรือร้นและก็ทุกคนมีเป้าหมายร่วมกันคือการคว้าแชมป์ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ และก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นคำพูดของกองหน้าตัวเก่งจากทีมชาติไทยพาทริกกุสตัฟสันซึ่งได้กล่าวเอาไว้นะครับ นัดนี้ถือเป็นเกมที่ต้องชนะเพื่อสร้างโอกาสและความมั่นใจและรักษาโอกาสในการผ่านเข้ารอบ การเจอกับสิงคโปร์ในสนามเหย้าของพวกเขาเป็นบททดสอบความพร้อมของทีมชาติไทยทั้งในแง่ของความสามารถทางแท็กติกและก็ทางสภาพจิตใจ การแข่งขันจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ โดยแฟนบอลต่างจับตาว่าทีมชาติไทยจะสามารถโชว์ฟอร์มที่ดีขึ้นและเก็บชัยชนะได้หรือไม่ ซึ่งต้องบอกว่าชัยชนะในเกมนี้เป็นการการันตีการเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทีมชาติไทยนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของบทสัมภาษณ์ของปฏิวัติคำไหมนะครับ ซึ่งปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยได้กล่าวไว้ก่อนฝึกซ้อมเป้าหมายคือต้องการเก็บชัยชนะในทุกนัดในทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ย้ำว่าต้องไม่ประมาทและไม่มีเกมไหนง่ายแน่นอน สิงคโปร์เป็นทีมที่ดีในอาเซียน พวกเราจะพยายามเตรียมแท็กติกและเตรียมร่างกายให้พร้อมที่สุด เพื่อที่จะเจอสิงคโปร์ที่จริงฟุตบอลมันหนักทุกเกม เราไม่ประมาทใครต้องเล่นอย่างเต็มที่ทุกเกม เพราะไม่มีเกมไหนที่ง่ายแน่นอน แข้งช้างศึกทุกคนพร้อมทำเต็มที่เพื่อประเทศชาติและก็หวังว่าแฟนบอลจะสนับสนุนมาเดิมอยากให้แฟนบอลเชื่อมั่นในตัวพวกเรา ทุกคนจะพยายามสู้เต็มที่เพื่อประเทศไทยเพื่อทีมชาติไทยของเรา และจะเอาชนะสิงคโปร์เพื่อการเข้ารอบต่อไปให้ได้ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคำพูดของปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยของเรานะครับ มาต่อกันที่ทีมชาติมาเลเซียนะครับ ทีมชาติมาเลเซียตั้งกุนซือมากประสบการณ์จากเจลีกคุมทัพ ซึ่งสมาคมฟุตบอลมาเลเซียหรือ เอฟ เอ็ม เอ ประกาศแต่งตั้งปีเตอร์ สคลามอฟสกี้ อดีตกุนซือทีมดังจากเจลีกชาวออสเตรเลียวัย สี่สิบหก ปี เป็นกุนซือทีมชาติมาเลเซียคนใหม่ ต่อจากเปามาติบีเซนเต้โดยกุนซือแดนจิงโจ้จะเข้าสานต่อหลังจากจบ เอ เอฟ เอฟ ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป สคาลามอฟสกี้ แฟนบอลชาวไทยคงจำได้ดีเพราะเขามีเฮดโค้ชของธีรศิลป์แดงดาตอนที่เขาค้าแข้งอยู่กับชิมิสุเอสพัท และก็ก่อนหน้านั้นเขาคือมือขวาของอังเก้ในยุคที่คว้าแชมป์เจลีกในฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมีโกอุ้มธีราทรเป็นแบ็กซ้ายตัวหลักในขณะนั้นนั่นเองนะครับ ปีเตอร์สคารามอฟสกี้เป็นโค้ช ชาวออสเตรเลียที่มีประสบการณ์ในฐานะผู้ช่วยโค้ชและก็เฮดโค้ชกับหลายสโมสรและก็ทีมชาติประวัติการคุมทีมของปีเตอร์ชคาลามอฟสกี้ซึ่งเคยคุมทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่ในฐานะผู้ช่วยโค้ชและก็เคยเป็นผู้ช่วยของอังเก้ในการพาทีมชาติออสเตรเลียคว้าแชมป์เอเชียนคัพปี สองพันสิบห้า ทีมชาติออสเตรเลียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเฮดโค้ชและก็เขาเคยดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชของทีมชาติออสเตรเลียอยู่ สิบเจ็ด ปีนั่นเองนะครับแล้วก็เคยอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในฐานะผู้ช่วยโค้ชซึ่งในยุคนั้นก็มีอังเก้ที่คุมอยู่แล้วก็มีแบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นก็คือธีราทรบุญมาทันนั่นเองนะครับเคยคุมสโมสรชิมิสุเอสพลัส ในตำแหน่งเฮดโค้ชในปี สองพันยี่สิบ เขาได้รับตำแหน่งเฮดโค้ชของซิมิสุเอสพลัสและก็ได้ร่วมงานกับธีรศิลป์แดงดาอย่างไรก็ตามผลงานของทีมก็ไม่ค่อยดีนะครับสำหรับตอนที่คุมอยู่ชิมิสุเอสพลัสก็สโมสรต่อมาก็คือสโมสรมอนเตติโอยามางาตะในตำแหน่งเฮดโค้ชแล้วก็อยู่กับสโมสรนี้เป็นเวลา สอง ปีในฤดูกาลแรกพาทีมจบอันดับที่ เจ็ด แล้วก็ในฤดูกาลที่ สอง ในปี สองพันยี่สิบสอง จบอันดับที่ หก ของตารางคะแนนของเจลีกแล้วก็สโมสรต่อมาในเจลีกก็คือโตเกียว เอฟ ซี ซึ่งเป็นตำแหน่งเฮดโค้ชแล้วก็ในช่วงเลกสองของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชของ เอฟ ซี โตเกียวในเจลีกซึ่งล่าสุดนั่นก็คือทีมชาติมาเลเซียในตำแหน่งเฮดโค้ชปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชของทีมชาติมาเลเซีย ซึ่งสคาลามอฟสกี้มีประสบการณ์การทำงานในวงการฟุตบอลเอเชียอย่างกว้างขวาง ทั้งในระดับสโมสรและก็ในระดับทีมชาติ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถและก็ความเชี่ยวชาญในบทบาทของโค้ชของตัวเขาเองนะครับ แล้วคุณผู้ชมมีความรู้สึกและความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดติดตามฝาก Subscribe กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ